สอนวิธีการจ่ายเงินค่าสมัครสมาชิกกองทุนในรูปแบบใหม่สำหรับผู้สมัครงานไปทำงานที่อิสราเอล คลิปนี้ผู้สมัครงานอิสราเอลทุกท่านต้องดูนะครับ เพราะจะเริ่มใช้จ่ายเงินในรูปแบบใหม่ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับทางเพจ ที ซี Thailand นะครับได้ประชาสัมพันธ์การชำระเงินค่าสมัครสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศในรูปแบบใหม่นะครับสำหรับคนงานที่จะเดินทางไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป จะต้องชำระค่าสมัครสมาชิกกองทุนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเท่านั้นนะครับคนงานสามารถตรวจสอบใบแจ้งชำระเงินสมาชิกกองทุนเฉพาะรายบุคคลได้ในกลุ่มรายเดินทาง โดยคนงานจะต้องดำเนินการชำระเงินภายในวันและเวลาที่กำหนดตามที่แจ้งลงในกลุ่มรายเดินทางเท่านั้น โดยที่คนงานจะสามารถตรวจสอบใบแจ้งชำระเงินค่าสมาชิกและใบเสร็จรับเงินได้ทางเว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สามารถที่จะตรวจสอบ บัตรสมาชิกกองทุนผ่านระบบแอปพลิเคชัน Smart ที โอ เอ ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาขยายความนะครับ ให้ทุกท่านเข้าใจได้อย่างชัดเจน และก็ไม่สับสนในขั้นตอนการชำระเงินนะครับ ขั้นตอนการชำระเงินค่าสมาชิกกองทุนนะครับ ผมได้แบ่งเป็น สาม ขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนตรวจสอบใบแจ้งชำระเงินของตัวเอง ขั้นตอนที่สอง เมื่อท่านได้ใบแจ้งชำระเงินแล้วนะครับ ท่านก็ชำระเงินหรือว่าจ่ายเงินตามใบแจ้งชำระเงินที่ท่านได้รับ ขั้นตอนที่สาม จะเป็นขั้นตอนตรวจสอบผลการชำระเงิน หรือตรวจสอบใบเสร็จรับเงินของท่าน และเมื่อท่านได้ใบเสร็จรับเงินแล้วนะครับ ก็เข้าไปตรวจสอบบัตรสมาชิกกองทุนผ่านแอปพลิเคชัน Smart ที โอ เอ หรือหากท่านโหลดแอปไม่ได้นะครับ ติดปัญหาอะไรก็ตาม ท่านสามารถตรวจสอบการเป็นสมาชิกกองทุนผ่านเว็บ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดในแต่ละหัวข้อกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ จะเป็นขั้นตอนตรวจสอบใบแจ้งชำระเงินของตัวเอง ขั้นตอนนี้ท่านจะสามารถ เข้าไปตรวจสอบใบแจ้งชำระเงินได้ที่กลุ่มรายเดินทาง หรือว่ากลุ่มเตรียมบินนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งไว้ที่หน้าเพจ ที ซี Thailand นะครับ ท่านสามารถไปตรวจสอบใบแจ้งชำระเงินของตัวของท่านเองได้นะครับ ส่วนจะตรวจสอบยังไงให้ติดตามที่ทางกลุ่มนะครับ ว่าเขาจะเอาไปไว้ในโน้ต หรือว่าจะเอาไว้ในช่องแชทนะครับ ท่านต้องไปติดตามดูอีกที วิธีที่สองนะครับ ถ้าท่านหาในกลุ่มไม่เจอหรือท่านไม่เข้าใจ ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบใบแจ้งชำระเงินได้ด้วยตัวเองนะครับ ที่เว็บ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าเว็บหน้าเหลืองที่เราเรียกกันนะครับ ซึ่งเว็บนี้ก็เป็นเว็บที่ท่านได้ทำการสมัครไปทำงานอิสราเอลนะครับ ท่านก็สมัครผ่านเว็บนี้แหละ เมื่อท่านมาที่เว็บ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ท่านจะพบหน้าเว็บเป็นแบบนี้นะครับ ตรงช่องชื่อผู้ใช้ให้ใส่เป็นหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่านนะครับ ตรงช่องรหัสผ่านก็ตามที่ท่านตั้งไว้นะครับ หากท่านจำไม่ได้ ก็ให้ลองใส่เป็นเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ จากนั้นก็ลองกดเข้าสู่ระบบไปนะครับ หากเข้าได้ก็เดี๋ยวดำเนินการต่อ หากเข้าไม่ได้นะครับ ก็ให้ท่านโทรไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อขอรีเซ็ตรหัสการใช้งานในการเข้าสู่เว็บนะครับ ท่านจะโทรไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดในแต่ละจังหวัดก็ได้ หรือจะโทรมาที่ส่วนกลางนะครับ ที่ฝ่ายทะเบียนเบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สาม ห้า หรือเบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สาม หก นะครับ ได้ทั้งสองเบอร์เลย เมื่อท่านเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ ก็ให้ท่านนะครับ ไปที่เมนูสถานะการเป็นสมาชิกกองทุนนะครับ เมนูนี้จะอยู่ตรงวงกลมขวามือ แล้วก็ให้ท่านไปที่ไอคอนนะครับ รูปแฟ้ม จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอเมนูสถานะการเป็นสมาชิกกองทุนครับ เมื่อท่านเข้าเมนูสถานะการเป็นสมาชิกกองทุนนะครับ ท่านจะพบหน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้จะบอกประวัติการสมัครสมาชิกกองทุนของท่าน หากท่านสมัครเป็นครั้งแรกนะครับ มันก็จะมีข้อมูลอยู่เพียงแถวเดียวนะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่ายังไม่ได้ชำระเงินนะครับ ก็ให้ท่านกดตรงรูปปรินเตอร์นะครับ เมื่อท่านกดรูปปรินเตอร์นะครับ ระบบก็จะแสดงใบแจ้งชำระเงินให้ท่านเห็นนะครับ ใบแจ้งชำระเงินก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ตรวจสอบซะหน่อยนะครับว่า ใบแจ้งชำระเงินนี้มีชื่อเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนเราไหมนะครับ ต้องตรงนะครับ ท่านต้องระวังว่า ใบแจ้งชำระเงินที่ท่านได้มาต้องเป็นของท่านเท่านั้น หากท่านไปเอาจากกลุ่ม ไลน์ที่เดินทางหรือว่ากลุ่มเตรียมบินนะครับ ท่านจะต้องตรวจสอบด้วยนะครับ เพราะว่า มีหลายครั้งนะครับที่มีการชำระเงินผิดคนนะครับ ดังนั้นก่อนที่ท่านจะจ่ายเงิน ท่านจะต้องตรวจสอบให้ดีว่าเป็นชื่อ และก็เลขบัตรประชาชนของท่านไหมนะครับ ให้ดูตรงช่องนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีบอกอยู่ จากนั้นผมขอบอกง่ายๆดังนี้นะครับ ท่านสามารถเอาใบนี้ไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับ หรือง่ายสุดเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าหลายท่านก็น่าจะสแกนจ่ายเงินเป็นแล้วนะครับ จะผ่านแอปธนาคารไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารกรุงไทย ให้ใช้ คิว อาร์ Code นะครับ ที่อยู่มุมขวาของกระดาษนะครับ ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อชำระเงินได้เลย แต่ก่อนที่ท่านจะกดจ่ายเงินครั้งสุดท้ายนะครับ ตอนที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมา ระบบจะแสดงหมายเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับ ให้ท่านตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าหมายเลขบัตรประชาชนของท่านตรงกับของท่านไหม หากเป็นของคนอื่นนะครับ นั่นแสดงว่าใบแจ้งชำระเงินเป็นของคนอื่น ท่านต้องไม่ชำระเงินนะครับ แล้วก็ต้องโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ตรงนี้ให้ระวังกันด้วย เมื่อท่านชำระเงินเสร็จนะครับ ท่านก็ไปที่วงกลมขวามือด้านบนนะครับ แล้วก็มาที่เมนูเดิมเลยครับ เข้าไปตรงรูปแฟ้ม แล้วก็ไปที่เมนูการเป็นสมาชิกกองทุนอีกครั้งหนึ่ง ทำเหมือนเดิมเลยครับ เมื่อท่านเข้ามานะครับ ท่านก็จะเจอ รูปตัวเดิมเลยนะครับ แต่ข้อความตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนว่ายังไม่ได้ชำระเงินเป็นชำระเงินแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะกดรูปกระดาษนะครับ เข้าไปดูข้อมูลใบเสร็จรับเงินของท่านได้ เมื่อท่านกดรูปกระดาษเข้ามานะครับ ให้ท่านมาที่หัวข้อพิมพ์หนังสือออก ซึ่งหัวข้อนี้นะครับจะบอกว่าเราได้รับเลขที่ใบเสร็จรับเงินเลขที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เลขสมาชิกกองทุนของท่านนะครับ ที่ท่านได้รับคือเลขอะไรบ้างนะครับ มันจะปรากฏไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหลักฐานการเป็นสมาชิกกองทุนของท่านได้นะครับ ให้ท่านทำการแคปหน้าจอตรงนี้เก็บไว้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหลักฐานในการเป็นสมาชิกกองทุนของท่านได้ ท่านสามารถตรวจสอบใบเสร็จรับเงินด้วยการกดรูปปรินเตอร์ตรงนี้ได้นะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ท่านจะพบใบเสร็จรับเงินที่ระบบแสดงออกมาให้ท่านเห็นนะครับ ใบเสร็จรับเงินตรงนี้นะครับ ก็ให้ท่านแคปหน้าจอเก็บไว้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเซฟเก็บไว้นะครับ มันจะเป็นหลักฐานในการชำระเงินของเราได้ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ หากท่านเข้ามาแล้วระบบแจ้งว่าท่านนะครับ ยังไม่ได้ชำระเงินทั้งที่ท่านชำระเงินแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้รอข้ามวันไปอีกหนึ่งวันนะครับ เมื่อข้ามวันเสร็จ ระบบจะทำการตรวจสอบให้ แล้วก็จะอัปเดตนะครับ ผลการชำระเงินเข้ามาสู่ระบบเองนะครับ ต้องรอหนึ่งวันนะครับ แต่หากผ่านไปหนึ่งวันแล้ว ท่านนะครับ ยังขึ้นว่ายังไม่ได้รับชำระเงินนะครับ ให้รีบโทรติดต่อเจ้าหน้าที่เลยนะครับ เพราะว่าแสดงว่าการชำระเงินของเราพบปัญหาแล้วนะครับสำหรับคนที่ สามารถโหลดแอป Smart ที โอ เอ ได้นะครับ ให้ทำการโหลดแอป Smart ที โอ เอ จาก เครื่องมือถือของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS โหลดได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ Android จะต้องเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ถ้าเวอร์ชันต่ำกว่านี้ท่านจะไม่สามารถโหลดได้นะครับ เมื่อท่านเข้ามานะครับ เขาก็จะให้ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่าน ชื่อผู้ใช้ก็เหมือนเดิมครับ ก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของท่าน รหัสผ่านก็ตามที่ท่านตั้งเลยนะครับ หรือจะเป็นเลขบัตรประชาชนก็ได้นะครับ ลองเข้าดู จากนั้นนะครับ เมื่อเข้าสู่แอปนะครับ ให้ท่านกดไปที่เมนูบัตรกองทุนนะครับ ระบบจะแสดงบัตรกองทุนของท่านนะครับ จะมีอยู่สองหน้านะครับ หน้าแรกก็จะแสดงแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ ก็จะมีวันออกบัตรให้ แล้วก็สามารถจะพลิกหน้าหลังนะครับ ให้ท่านกดตรงรูปกล้องตรงนี้นะครับ มันจะพลิกมาหน้าหลัง หน้าหลังจะแสดงรูปบัตรที่เป็นหน้าของเรานะครับ แล้วก็รายละเอียดชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ ข้อมูลต่างๆที่เป็นบัตรสมาชิกกองทุนนะครับ มันจะแสดงอยู่ตรงนี้ ท่านสามารถกด สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เพื่อดูข้อมูลของบัตรได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดสิทธิประโยชน์ของบัตรสมาชิกกองทุนนะครับ ได้ตามลิงก์นี้ได้เลย ย้ำอีกครั้งนะครับว่าหากใครโหลดไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถที่จะเข้าเว็บแล้วก็เข้าไปตรวจสอบ สถานะการเป็นสมาชิกกองทุนได้ผ่านหน้าเว็บ แล้วก็แคปหน้าจอตรงนั้นไว้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะมีคลิปนะครับ แยกต่างหากเรื่องการโหลดแอป Smart ที โอ เอ ให้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะโหลดแอปแล้วโหลดไม่เป็นหรือทำไม่ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ จะเดินทางไปทำงานอิสราเอลและจะต้องจ่ายเงินค่าสมาชิกกองทุนในรูปแบบใหม่นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ